สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานเหล็ก เค สามห้าสาม นะคะนี่ ตัวกาดนะคะจะเป็นงานกาดเขากวางนะคะ ส่วนด้ามก็จะเป็นด้ามลายเสือแบบสะใจมากแม่ นะคะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามหุ่นนะคะ ความยาวอยู่ที่หกนิ้วสองหุ่นนะคะ เล่มนี้จะแล้วก็สันหนาจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะ นี่จับสะดวกนะคะ สบายมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องความคมกันก่อนเลยนะคะ ชุดนี้ช่างทำคมมาให้แบบสะใจมาก นะคะ พกพาเข้าป่าเข้าสวนนะคะ สบายนะคะ ใช้งานหนักได้ต้านสนิมด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ราคาน้องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ สินสอดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ